สวัสดีเจ้า วันนี้พัดมาอยู่กลาง อ่าป่าข่าอ่อนเนาะวันนี้จะมาขุดข่าเอาไป จิ้มน้ำพริกเจ้า แล้วเผอิญว่า อ่าหลายๆท่านก่อนหน้านั้นเนาะที่พัดได้ทำคลิปลงไป มีคนถามว่า มักจะมีอาการนอนบ่หลับตอนกลางคืน แล้วก็มักจะเป็นตะคริวตัวเจ้า ตะคริวกินตอนกลางคืนวัยสี่สิบอัพขึ้นไปสี่สิบ ห้าสิบนะเจ้าหรือว่าคนแก่คนเฒ่าเนาะ มักจะมีอาการตะคริว ตอนกลางค่ำกลางคืนนะเจ้าบางคนนี่เป็นขึ้นมาแบบ ร้องโอยโอยเลยเจ้าวันนี้สมุนไพรในบ้านสมุนไพรในครัวของเฮาเจ้า นั่นก็คือข่า สามารถดูแลแล้วก็ยับยั้ง ทำให้อ่าโรคภัยที่ท่านเป็นทุเลาเบาบางและบางท่านหายขาดเลยเจ้า อย่างเช่นข่าเนาะข่าแบบเนี้ย อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยที่พัดขุดไว้เนี่ย คนสมัยโบราณเปิ้นจะใจข่าเนี่ยเจ้าสมุนไพรในครัวนี่แหละ เอาไปต้มกินเพื่อที่ว่าท่านใดที่นอนบ่หลับ หรือว่าเป็นตะคริวตอนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนาะ จะเอาข่าแบบอ่อนๆแบบนี้เฮาบ่เอาเนี่ยเจ้าอ่อนๆแบบนี้เนาะเฮาจะเอาที่แบบแก่ๆหน่อยขูดแก่ๆมาเลยเจ้า จากนั้นก็ ล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นให้ได้สักสี่ห้าแว่น ต้มใส่น้ำสองแก้ว น้ำสองแก้วนี่ต้มสักสิบห้านาทีนะเจ้าให้มันเดือดโป๊ะๆเลย พอเดือดปุ๊บเราก็ปิดแก๊สเลย แล้วก็รอให้อุ่นๆ เอามาจิบกิน ท่านที่นอนบ่หลับก็ฮื้อจิบ หรือว่าดื่มกินก่อนนอนนะเจ้าก่อนนอนเนาะหนึ่งแก้ว แต่สำหรับท่านที่เป็นตะคริวคือกินเจ้ากลางวันเย็น เจ้าหนึ่งแก้วกลางวันหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วแบบเนี้ยเจ้า กินถ้านอนบ่หลับนี่ วันสองวันนี้ก็ฮู้เรื่องแล้วเจ้า แต่ถ้าเป็นตะคริวนี่กินไปสักพักหนึ่งอาการที่ท่านเป็นเป็นตะคริวกินตะคริวตะคริวฮัดตอนกลางค่ำกลางคืนนั้น จะค่อยๆเบาบางไป บางท่านถูกกับสมุนไพรข่าตัวนี้ก็จะหายไปเลยเจ้าลองพอเนอร์สมุนไพรพื้นบ้านนี่แหละข่านี่แหละเจ้า เป็นอ่าสมุนไพรคู่ครัวที่หลายๆท่านอาจจะมองข้ามเนาะมีปัญหาเรื่องนอนบ่หลับ เรื่องตะคริวมักจะอ่ากินมักจะฮัดไว้ตอนกลางค่ำกลางคืน ลองพอเจ้าใช้สมุนไพรพื้นบ้านนี่แหละ หรือว่าสมุนไพรในครัวนี่เนาะช่วยเยียวยาแล้วก็ดูแลร่างกายของเฮายามเจ็บยามเป็นเจ้า